โรงเรียน nampleeksuksa สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522
สถาบันประสิทธิ์ประสาทวิชา เยาวชนเก่งกล้ารับมือไกล ทรงปัญญาศรัทธาธรรมนำสังคม ได้ชื่นชมทุกยุคทุกสมัย เชิงกีฬาฝีมือกล้าแกร่งเกินใคร ต้องเกียรติเกรียงไกรไปทั่วปัตตภี น้ำเงินแดงสัญลักษณ์มันยึดเหนี่ยว ให้กลมเกลียวผูกพันฉันน้องพี่ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติธรรมนี้ยึดมั่นประจำใจ ต้นลำดวนร่มเย็นเขียวอบอุ่น เหลืองดอกคูณและอารามงามสดใส ไฟจัญญาวิชาเยี่ยม
ปรัชญาของโรงเรียน ทรงปัญญา ศรัทธาธรรม นำสังคม คติธรรมของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
น้ำเงินแดงสัญลักษณ์มันยึดเหนี่ยว
คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่จรรยา วิชาเยี่ยม เปี่ยมสามัคคี มีพลัง อักษรย่อของโรงเรียน นป.สีประจำโรงเรียน น้ำเงินแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ลำดวน ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกคูณ ลักษณะภูมิประเทศ โดยลักษณะทั่วไปของตำบลน้ำปลีกเป็นที่สูง มีน้ำลำคลอง และห้วยหลายแห่ง ได้แก่ ลำเซบาย ห้วยปลาแดก ห้วยผีบ้า และทางด้านทิศตะวันตก ติดกับลำน้ำชี เขตอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร บุคลากรของโรงเรียน nampleeksuksa มีทั้งสิ้น 36 ท่าน
สายทานเมื่อไหล
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ร่วมมือกับชุมชน มุ่งพัฒนาการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยนำทรัพยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ให้สอดคล้องต่อความต้องการของท้องถิ่น พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นอัจฉริยภาพ มีคุณภาพ และจริยธรรมพึงประสงค์ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
ทุกสิ่งหล่อหลอมให้ผูกพัน
พันธกิจ 1. ส่งเสริมและให้ความร่วมมือกับชุมชน ในการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพการศึกษาอย่างเสมอภาคและทั่วถึง 2. ส่งเสริมสนับสนุนการใช้ทรัพยากร และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ส่งเสริมสนับสนุน ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 4. พัฒนาให้ผู้เรียนมีอัจฉริยภาพ คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ 5. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์แก่นักเรียน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่น
ทางยังไกลแสนไกล แม้นตัวจากจร
คณะผู้บริหาร ประกอบไปด้วย 1. นายสุพันธ์ พันสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน nampleeksuksa 2. นายไพศาล พรหมภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน nampleeksuksa 3. นางกัญญาวี เสวตวงศ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารบุคคล 4. นายบุญถิน ชัยอุด หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ 5. นายมงคลสายธนู หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป 6. นางลาวัลย์ เครือวงศ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ
จิตใจ
ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา 2554 มัธยมศึกษาปีที่ 1 121 คน มัธยมศึกษาปีที่ 2 136 คน มัธยมศึกษาปีที่ 3 128 คน มัธยมศึกษาปีที่ 4 87 คน มัธยมศึกษาปีที่ 5 95 คน มัธยมศึกษาปีที่ 6 71 คน รวมทั้งสิ้นมีนักเรียน 638 คน
จำต้องลาไกล
ลักษณะดีเด่น 1. นักเรียนมีระเบียบวินัยด้านทรงผมและการแต่งกาย 2. นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเป็นสุข 3. ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ สามารถนำองค์กรพัฒนาสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ 4. ผู้ปกครองและชุมชนเข้มแข็ง ให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดี 5. คุณครูส่วนใหญ่เป็นบุคคลในชุมชน มีความเสียสละ มีความกระตือรือร้น สมัครสมานสามัคคี 6. มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น สวนป่า ศูนย์การเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ลานเวทีคนเก่ง ห้องจริยธรรม ลานเศรษฐกิจพอเพียง สวนวรรณคดี ลานออกกำลังกายที่ส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน nampleeksuksa คือ มีวินัย
nampleeksuksa นำหน้าและมาตรฐานวิไลเลิศ
ผลสำเร็จของโรงเรียน nampleeksuksa นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 วิชาหลักเฉลี่ยสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการสอบโอเน็ตในระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2553 ได้ลำดับที่ 1 2. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุท้องถิ่น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติที่เมืองทองธานี ปีการศึกษา 2553
ประสานโอ้แดน
3. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชนะเลิศ การตอบปัญหาเยาวชนเจริญธรรม ทางสถานีวิทยุที่วัดเทพมงคล อำเภอเมือง อำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ 4. โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รินใจให้ซึ้งกมล แม้นใครมา
ความสำเร็จของผู้บริหาร นายสุพันธ์ พันสุวรรณ ผู้อำนวยการ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2554 ท่านรองไพศาล พรหมภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2554
โอ้แด
ความสำเร็จของคุณครู นางราวัลย์ เครือวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับคัดเลือกเป็นครูสอนดี จากโครงการสังคมไทย ร่วมกันคืนครูดีให้แก่ศิษย์ ยกย่องเชิดชูครูสอนดี พุทธศักราช 2554
เป็นคนจากใจดวงนี้ที่มีทั้งความสุขสันต์รักคน
คุณครูโรงเรียน nampleeksuksa ยังได้รับคัดเลือกเป็น 100,000 ครูดี จากครุสภาจังหวัดอำนาจเจริญ เนื่องในวันครู ปีพุทธศักราช 2555 จำนวน 5 ท่าน
ล้น nampleeksuksa
มีรายนามดังต่อไปนี้คือ 1. นางลาวัลย์ เครือวงศ์ 2. นางรัชนีทองโพสี 3. นางสาวโฉมสุดาบุญล้อม 4. นางกัญญาวีเสวตวงศ์ 5. นางรัตนารักจันทร์ นอกจากนี้ คุณครูนาลอนศิวลักษณ์ ครูชำนาญการ ยังได้รับคัดเลือกเป็นครูมีมนุษยสัมพันธ์ดี จากครุสภาจังหวัดอำนาจเจริญ เนื่องในวันครู พุทธศักราช 2555
ดวงฤดีมีสุขทุกคนทั่วหน้า
ในด้านวิชาการ ครูโรงเรียน nampleeksuksa ยังได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้มีงานวิจัยดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ปีพุทธศักราช 2554 จำนวน 13 ท่าน
เพชรงามเปล่งแสงเราร่วมแรง
มีรายนามดังนี้ 1. นางนาลอนศิวลักษณ์ 2. นายโสวัตลำพุทธา 3. นายศักดิ์สิทธิ์สันตวงศ์ 4. นางลาวัลย์ เครือวงศ์ 5. นางรัชนีทองโพสี 6. นางสาวภัทริยาโพสีคุณ 7. นางเสงี่ยมหิรัญสิงห์ 8. นางสาวจารุวรรณประพิน 9. นางสาวโฉมสุดาบุญล้อม 10. นางรัตนารักจันทร์ 11. นางกัญญาวีเสวตวงศ์ 12. นางวันนีบุญหลาย 13. นางสุมาลีสายธนู ครูโรงเรียน nampleeksuksa ยังได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้มีวิจัยดีเด่น จากครุสภาจังหวัดอำนาจเจริญ ปีพุทธศักราช 2555 จำนวน 16 ท่าน ดังนี้ 1. นายไพศาลพรหมภา 2. ว่าที่ร้อยตรีสุสาครนามสุวรรณ 3. นางลาวัลย์เครือวงศ์ 4. นางรัชนีทองโพสี 5. นางสาวภัทริยาโพสีคุณ 6. นางเสงี่ยมหิรัญสิงห์ 7. นางสาวจารุวรรณประพิน 8. นางสาวโฉมสุดาบุญล้อม 9. นายเถลิงศักดิ์เถาโท 10. นางรัตนารักจันทร์ 11. นางกัญญาวีเสวตวงศ์ 12. นายไกรสอนคำชีลอง 13. นายบุญถินชัยอุด 14. นางลัคนาสันตวงศ์ 15. นางสุมาลีสายธนู และ 16. นางนารอนศิวลักษณ์ ด้านความสำเร็จของผู้เรียน นักเรียนโรงเรียน nampleeksuksa ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในปีพุทธศักราช 2553 ดังนี้ 1. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุท้องถิ่น ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ณ เมืองทองธานี 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชนะเลิศ โครงการตอบปัญหาเยาวชนเจริญธรรม ทางสถานีวิทยุที่วัดเทพมงคล จังหวัดอำนาจเจริญ 3. นายชัยนคร ชัยพรหม ชนะเลิศ กล่าวสุนทรพจน์ โครงการตอบปัญหาเยาวชนเจริญธรรม ทางสถานีวิทยุ ที่วัดเทพมงคล จังหวัดอำนาจเจริญ 4. นายอารมณ์ตุ่มงาม รองชนะเลิศอันดับ 2 ร้องเพลงคุณธรรม โครงการตอบปัญหาเยาวชนเจริญธรรม 5. นางสาวนันทีประกอบศรี รองชนะเลิศอันดับ 1 ร้องเพลงคุณธรรม โครงการตอบปัญหาเยาวชนเจริญธรรม 6. นายพานุวัฒน์ พดุงรัตน์ ได้รับคัดเลือกเป็นประธานสภานักเรียน จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ 7. นายพานุวัฒน์ พดุงรัตน์ ได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัครดีเด่น เนื่องในวันอาสาสมัครไทย ประจำปีพุทธศักราช 2553 8. นายสมภพ คูณเลี้ยง ได้รับคัดเลือกเป็นแกนนำยุวชนประชาธิปไตย สู่ประวัติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีรุ่น 1 ปีการศึกษา 2553 ความสำเร็จในปีการศึกษา 2554 1. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับม.ปลาย ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับม.ปลาย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ 4. ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทำอาหารไม่จำกัดช่วงชั้นในงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 61 5. ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้งไม่จำกัดช่วงชั้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 6. ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งไม่จำกัดช่วงชั้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 7. ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันเล่านิทานระดับม.ต้นไม่จำกัดช่วงชั้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ 8. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชนะเลิศกิจกรรมเรียงความและคัดลายมือ 9. กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะในกิจกรรมแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์และกิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยสากล 10. กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีในกิจกรรมจัดสวนถาดแบบชื้นระดับม.ปลาย 11. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 17. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองระดับม.ปลาย 13. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับม.ต้น 14. กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมนิทานคุณธรรม 15. กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กิจกรรมการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor และกิจกรรมการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุในท้องถิ่น 16. กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง กิจกรรมการขับร้องเพลงไทยสากล และกิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่ง 17. นายสมภพคูณเลี้ยง ได้ผ่านการอบรมโครงการเป็นยุวชนประชาธิปไตยของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร 18. โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 19. นายสมภพคูณเลี้ยง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยกับวัยทีน ตามโครงการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย 20 นายสมภพคูณเลี้ยง ได้รับการสัมภาษณ์รายการยุวชนประชาธิปไตย สถานีวิทยุกระจายเสียงของรัฐสภา เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 21 นายวินิตเครือวงศ์ ตัวแทนจังหวัดร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนสปท.เกม วิ่ง 400 เมตรชาย อายุไม่เกิน 15 ปี ได้ลำดับที่ 5 ของภาคอีสานตอนล่าง 22 นายวินิตเครือวงศ์ ตัวแทนจังหวัดร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนสปท.เกม วิ่ง 800 เมตรชาย อายุไม่เกิน 15 ปี ได้ลำดับที่ 5 ของภาคอีสานตอนล่าง 22 นางสาวกาญจนาเนินทราย ตัวแทนจังหวัดร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนสปท.เกม วิ่ง 800 เมตร 23 เด็กชายสุภกิจพิลาสาร ตัวแทนจังหวัดร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนสปท.เกม วิ่ง 200 เมตร และ 800 เมตร 24 วอลเลย์บอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนสปท.เกม ผลความสำเร็จของเด็กนักเรียนบกพร่องด้านการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมเล่านิทานระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กิจกรรมคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กิจกรรมการประดิษฐ์ใบตองประเภทบายศรีปากชาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กิจกรรมการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ต้องเกียรติเกรียงไกรไปทั่วปัตตภี น้ำเงินแดงสัญลักษณ์มันยึดเหนี่ยว ให้กลมเกลียวผูกพันฉันน้องพี่ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี